안녕 สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันครบ 100 วันของเด็กอ้วน หรือภาษาเกาหลีจะเรียกว่า แพ็กอิลค่ะ ก็จะพาเด็กอ้วนไปอาบน้ำก่อนเนาะ พออาบน้ำเสร็จแล้วก็จะมาใส่เสื้อผ้าให้ ใส่เสื้อผ้าไปก็งอแงไปเพราะว่าหิวนม พอเด็กอ้วนหลับแล้วเราก็มาจัดสถานที่เพื่อที่จะใช้ในการถ่ายรูปกันเลย หลายๆ บ้านอาจจะให้สตูดิโอถ่ายรูปมาจัดสถานที่ให้ แต่สำหรับบ้านเราเราจัดกันเองค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการจัดนะคะ โอป้าจะสั่งมาจากแอปเนาะ เขามีให้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ กระถางดอกไม้ หรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ ในเซตก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษมาให้ด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาตัวอักษรที่มีชื่อลูกเราไปติดไว้ที่เค้กค่ะ การฉลองวันเกิด 100 วันแรกจัดขึ้นเพราะว่าความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อนค่ะ ถ้าเด็กมีอายุครบ 100 วันแรก จะมีอายุยืนยาวตลอดไป พอแกะสติกเกอร์เสร็จ โอป้าก็จะเอาสติกเกอร์รูปผีเสื้อไปติดที่ผนัง รูปแบบอะไรพวกนี้เราไม่รู้นะคะ ว่าต้องติดยังไงอะไรยังไง แต่ว่าเขามีแบบมาให้นะคะ เราก็ดูตามแบบเลย กระดาษที่ติดอยู่บนผนังก็จะเขียนว่า แพ็กอิลค่ะ จริงๆ แอนก็ได้ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ตอนเย็นนะคะ แต่ว่าเพื่อนทำงานติดงานกันทุกคนเลยค่ะ แต่เมื่อวานเพื่อนก็มาหานะคะ ฝากของขวัญไว้ให้เด็กอ้วนด้วย และเพื่อนของแอนอีกสองคนนะคะ ก็บอกว่าจะมาสิ้นเดือน ปาร์ตี้ของเราในวันนี้ก็เลยไม่ได้จัดนะคะ ก็เลยสั่งแค่อาหารมากินนิดหน่อยค่ะ พอจัดเรียงพร็อพทุกอย่างที่จะใช้ในการถ่ายรูปเสร็จก็มาจัดอาหารต่อเลย ในส่วนของอาหารก็จะมีต๊อก แล้วก็เค้กค่ะ ส่วนผลไม้ก็จะมีแอปเปิลแล้วก็กีวี ที่โอป้ากำลังแกะอยู่ก็คือต๊อก ที่หน้าต๊อกจะเขียนคำว่า แพ็กอิล แพ็กอิล หรือ 100 วันนั่นเองค่ะ ต๊อกตัวนี้จะมีชื่อเรียกว่า
백설기 백일떡.
เราจะใช้ต๊อกสองแบบนะคะ แบบที่สองที่เราเลือกใช้ก็คือแบบนี้ค่ะ มีไส้อยู่ข้างใน ไส้ข้างในจะเป็นถั่วค่ะ และต๊อกก็จะทำมาจากข้าว ต๊อกตัวนี้มีชื่อเรียกว่า
경단.
พอจัดสถานที่เสร็จก็มาใส่เสื้อผ้าให้เด็กอ้วน ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้สักที ก็เลยให้โอป้ามาช่วยใส่ เด็กอ้วนก็ให้ความร่วมมือดีมาก พอใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ องค์รัชทายาทน้อยของแม่ เสื้อตัวนี้ก็สั่งมาจากในเน็ตนะคะ พอใส่เสื้อใส่หมวกเสร็จ โอป้าก็อุ้มไปนั่งบนเก้าอี้แบบนี้เลย พอจัดสถานที่ทุกอย่างเสร็จเราก็มาเริ่มถ่ายกันเลย เด็กอ้วนคือดุกดิกไปดุกดิกมา น่ารักมากเลยค่ะ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ พอถ่ายรูปเสร็จโอป้าก็สั่งไก่ทอดมากินกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ